ยินดีต้อนรับสู่แจ็คฟิล์มช่องของคุณสำหรับรีวิวหนังและทุกเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์วันนี้เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์ที่สร้างความประทับใจให้คนทั้งยุค ท็อปกัน มาริกหลังจากผ่านไปมากกว่า สามสิบ ปีทอมครูซกลับมาพร้อมบทบาทอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาในฐานะพีท มาเวอริก มิเชล และเชื่อเถอะภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เครื่องบินและฉากแอคชั่นเท่านั้น ในการรีวิวนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวตัวละครฉากบินสุดตื่นเต้น และวิธีที่มาเวอริกเผชิญกับความกลัวและอดีตของเขาหากคุณเป็นแฟนของภาพยนตร์ต้นฉบับหรือแค่ชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความระทึกใจเตรียมตัวให้พร้อมเพราะคุณจะต้องชอบแน่นอน ก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมกดติดตามแจ็คฟิล์มส์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวหนังทุกเรื่องของเราตอนนี้ก็พร้อมแล้ว ลุยไปกับท็อปกัน มาริกันเลย ท็อปกัน มาริกเป็นภาคต่อโดยตรงของภาพยนตร์คลาสสิกท็อปกัน แคซิสอินเดอะโมเวสที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เรื่องราวเกิดขึ้นมากกว่า สามสิบ ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกและติดตามชีวิตของพีท มาเวอริก มิเชล ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นนักบินทหารเรือมากประสบการณ์แม้เวลาจะผ่านไปนานมาเวอริกก็ยังคงเป็นนักบินผู้กล้าหาญมีพรสวรรค์และไม่ยอมอยู่ในกรอบเป็นที่รู้ จักจากการท้าทายขีดจำกัดและอำนาจหน้าที่พร้อมกับความหลงใหลในการบินที่ไม่เคยจางหาย ตั้งแต่ต้นเรื่องผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่ามาเวอริกไม่เคยปรับตัวเข้ากับระบบลำดับชั้นทางทหารแบบดั้งเดิมได้อย่างแท้จริงในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นหลายคนก้าวหน้าไปสู่ตำแหน่งบริหารหรือเกษียณอายุเขากลับเลือกที่จะเป็นนักบินทดสอบทดสอบเครื่องบินทดลองให้เกินกว่าขีดจำกัดที่กำหนดจิตวิญญาณกบฏของเขายังคงเป็นตัวตนหลักแต่ตอนนี้มาพร้อมกับภาระทางอารมณ์ที่หนักหน่วงเต็มไปด้วยความสูญเสียความเสียใจและความรับผิดชอบต่อมรดกที่เขาทิ้งไว้ ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยการแสดงให้เห็นว่ามาเวอริกกำลังทำงานในโครงการลับสุดยอดของเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงเมื่อโครงการนี้เสี่ยงต่อการถูกยกเลิกโดยผู้บังคับบัญชาที่ต้องการหันไปใช้โดรนและเทคโนโลยีไร้คนขับมาเวอริกจึงตัดสินใจพิสูจน์ว่ามนุษย์ยังคงมีความสำคัญเขาฝ่าฝืนข้อจำกัดที่ตั้งไว้เกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่สามารถแสดงให้เห็นว่านักบินผู้มีประสบการณ์ยังคงขาดไม่ได้อย่างไรก็ตามการกระทำนี้ทำให้เขาขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาอีกครั้ง ผลที่ตามมาคือมาเวอริกถูกย้ายกลับไปยังโรงเรียนการบินชื่อดังท็อปกันคราวนี้ไม่ใช่ในฐานะนักเรียนแต่เป็นครูฝึกหน้าที่ของเขาคือฝึกนักบินชั้นยอดกลุ่มหนึ่งสำหรับภารกิจที่อันตรายอย่างยิ่งและแทบจะเป็นไปไม่ได้เป้าหมายคือการทำลายสถานที่เสริมสมรรถนะยูเรเนียมของศัตรูซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาและได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนาด้วยระบบป้องกันทางอากาศล้ำสมัยภารกิจนี้ต้องการการบินระดับต่ำความเร็วสูงและการควบคุมที่แม่นยำไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด เมื่อมาถึงท็อปกันมาเวอริกได้พบกับเพื่อนเก่ารวมถึงคนเรียกทอม ไอแมน คาซานสกี ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งสูงในกองทัพความสัมพันธ์ของทั้งสองพัฒนามาไกลจากความเป็นคู่แข่งในอดีตไอแมนซึ่งกำลังเผชิญปัญหาสุขภาพร้ายแรงเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ยังเชื่อมั่นในตัวมาเวอริกและคอยปกป้องเขาภายในกองทัพโดยยอมรับคุณค่าของเขาในฐานะนักบินและผู้นำ ในกลุ่มนักเรียนรุ่นใหม่มีแบรดลีย์ รูสเตอร์ แบรดชอว์ลูกชายของนิก กูส แบรดชอว์เพื่อนสนิทที่สุดของมาเวอริกที่เสียชีวิตในภาคแรกการปรากฏตัวของรูสเตอร์ทำให้ความรู้สึกผิดและความขัดแย้งในใจของมาเวอริกกลับมาอีกครั้งเขาแบกรับความผิดจากการตายของกูสและคำสัญญาที่ให้ไว้กับภรรยาของกูสว่าจะปกป้องลูกชายสิ่งนี้ทำให้มาเวอริกเข้าไปแทรกแซงเส้นทางอาชีพทหารของรูสเตอร์ในอดีตส่งผลให้การเข้ารับราชการบินของเขาล่าช้ารูสเตอร์จึงมีความโกรธและไม่พอใจมาเวอริกอย่างลึกซึ้ง นอกจากรูสเตอร์แล้วกลุ่มนักบินยังประกอบด้วยคนหนุ่มสาวที่มีพรสวรรค์สูงแต่ละคนมีบุคลิกที่แข็งแกร่งและจิตวิญญาณการแข่งขันสูงคนที่โดดเด่นคือเจค แฮงแมน เซเรซินนักบินที่มั่นใจและหยิ่งทะนงซึ่งสะท้อนภาพของมาเวอริกในวัยหนุ่มและนาตาชา ฟีนิกซ์ เทรสหนึ่งในผู้หญิงไม่กี่คนในกลุ่มซึ่งได้รับความเคารพจากทักษะและความมุ่งมั่นความสัมพันธ์ระหว่างนักบินเต็มไปด้วยการแข่งขันความกดดันและความปรารถนาที่จะได้รับเลือกไปปฏิบัติภารกิจ มาเวอริกต้องเผชิญความยากลำบากในการได้รับความเคารพจากนักเรียนหลายคนมองว่าเขาเป็นตำนานจากอดีตไม่ทันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างไรก็ตามเขาพิสูจน์คุณค่าของตนอย่างรวดเร็วด้วยการสาธิตการบินและท่าทางที่แทบเป็นไปไม่ได้ซึ่งไม่มีครูฝึกคนใดทำได้ถึงกระนั้นวิธีการสอนของเขาก็เข้มงวดและบังคับให้นักบินต้องเผชิญขีดจำกัดทั้งทางร่างกายและจิตใจของตนเอง ตลอดช่วงการฝึกเห็นได้ชัดว่าภารกิจนี้แทบจะเป็นการฆ่าตัวตายการจำลองสถานการณ์แสดงให้เห็นอัตราความล้มเหลวและการสูญเสียชีวิตที่สูงมาเวอริกยืนกรานว่านักบินสามารถทำได้แต่เขาก็รู้ดีว่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงความตายความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเมื่อเขาต้องเผชิญกับความกลัวของตนเองโดยเฉพาะความกลัวที่จะสูญเสียรูสเตอร์เช่นเดียวกับที่เขาเสียกูสไป ควบคู่ไปกับเนื้อเรื่องทางทหารภาพยนตร์ยังนำเสนอเส้นเรื่องทางอารมณ์เกี่ยวกับเพนนีเบนจามินอดีตคนรักของมาเวอริกเพนนีเป็นผู้หญิงที่เป็นอิสระและเป็นเจ้าของบาร์ใกล้ฐานทัพเรือเธอเป็นตัวแทนของชีวิตนอกเหนือจากการบินของมาเวอริกความสัมพันธ์ของทั้งสองถูกนำเสนออย่างเป็นผู้ใหญ่แสดงให้เห็นมาเวอริกที่ครุ่นคิดมากขึ้นพยายามสร้างสมดุลระหว่างความรักในการบินกับความต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง ในช่วงหนึ่งผู้บังคับบัญชาตัดสินใจถอดมาเวอริกออกจากตำแหน่งครูฝึกโดยมองว่าวิธีการของเขาเสี่ยงเกินไปอย่างไรก็ตามเขาได้แสดงการสาธิตที่น่าทึ่งโดยบินทำภารกิจตามรูปแบบทั้งหมดเพียงลำพังและทำเวลาได้เร็วกว่าที่คาดไว้พิสูจน์ว่าภารกิจนี้เป็นไปได้ผลลัพธ์คือมาเวอริกไม่เพียงได้ตำแหน่งคืนแต่ยังได้รับเลือกให้เป็นผู้นำภารกิจจริง การคัดเลือกนักบินขั้นสุดท้ายเป็นหนึ่งในช่วงที่ตึงเครียดที่สุดของภาพยนตร์มาเวอริกเลือกผู้ที่ไม่เพียงมีทักษะทางเทคนิคแต่ยังสามารถทำงานเป็นทีมและควบคุมอารมณ์ภายใต้ความกดดันสูงรูสเตอร์ได้รับเลือกแม้จะมีข้อกังวลในตอนแรกซึ่งยิ่งเพิ่มความขัดแย้งทางอารมณ์ระหว่างเขากับมาเวอริก เมื่อภารกิจเริ่มต้นภาพยนตร์เข้าสู่จุดไคลแม็กซ์นักบินบินเป็นขบวนแน่นผ่านภูมิประเทศที่เป็นภูเขาหลบหลีกขีปนาวุธและเผชิญหน้ากับกองกำลังศัตรูที่เหนือกว่าฉากแอคชั่นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและสมจริงแสดงถึงทักษะของนักบินและความแม่นยำที่จำเป็นต่อความสำเร็จมาเวอริกนำทีมด้วยการลงมือทำเองรับความเสี่ยงสูงสุดและปกป้องทีมของเขาอย่างเต็มที่ ระหว่างปฏิบัติการอุปสรรคที่ไม่คาดคิดหลายอย่างเกิดขึ้นรวมถึงเครื่องบินขับไล่ศัตรูขั้นสูงในช่วงเวลาสำคัญมาเวริกยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยรูสเตอร์และดูเหมือนว่าเขาจะถูกยิงตกรูสเตอร์ฝ่าฝืนคำสั่งและหันกลับไปช่วยเขาแสดงให้เห็นว่าเขาได้เรียนรู้บทเรียนเรื่องความกล้าหาญและความภักดีที่มาเวริกพยายามถ่ายทอด ทั้งสองติดอยู่ในดินแดนศัตรูและต้องร่วมมือกันเพื่อหลบหนีไม่เพียงต่อสู้กับศัตรูภายนอกแต่ยังต้องเผชิญกับความขัดแย้งภายในใจของตนเองช่วงนี้ของภาพยนตร์เป็นสัญลักษณ์ของการปรองดองระหว่างมาเวริกกับมรดกของกูสรูสเตอร์เริ่มเข้าใจแรงจูงใจของมาเวริกขณะที่มาเวริกยอมรับว่าเขาไม่สามารถควบคุมชะตากรรมของคนที่เขารักได้ ด้วยความช่วยเหลือที่ไม่คาดคิดจากแฮงแมนซึ่งมาถึงในช่วงเวลาสุดท้ายเพื่อปกป้องพวกเขามาเวริกและรูสเตอร์สามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัยภารกิจสำเร็จลุล่วงและนักบินทุกคนรอดชีวิตซึ่งถือเป็นผลลัพธ์ที่แทบเป็นไปไม่ได้เมื่อเริ่มต้นเรื่อง ในตอนจบมาเวริกพบสมดุลใหม่ในชีวิตของตนเองเขาไม่ละทิ้งการบินแต่เริ่มยอมรับการเปลี่ยนแปลงและความสัมพันธ์กับผู้อื่นมากขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับรูสเตอร์ได้รับการฟื้นฟูบนพื้นฐานของความเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกันภาพยนตร์จบลงด้วยมาเวริกที่สงบกับอดีตให้เกียรติความทรงจำของกูสและยอมรับบทบาทของตนในฐานะครูและตำนานที่ยังมีชีวิตของการบินทหารเรือ ทอม ครูซในบทพีค เมริก มิเชล ทอม ครูซกลับมารับบทบาทอันเป็นเอกลักษณ์ของพีค เมริก มิเชลนักบินผู้กล้าหาญมีเสน่ห์และกบฏในกองทัพเรือสหรัฐในภาคต่อเรื่องนี้เมริกไม่ใช่แค่นักบินเท่านั้นแต่ยังเป็นครูฝึกผู้ชายที่มีบาดแผลทางอารมณ์และผู้นำที่ต้องสอนนักบินรุ่นใหม่ในภารกิจที่อันตรายอย่างยิ่ง งานของครูซในภาพยนตร์มีหลายมิติในด้านหนึ่งเขายังคงรักษาแก่นแท้ของตัวละครที่แฟนๆจดจำมั่นใจกล้าและมีสไตล์การบินเฉพาะตัวที่ท้าทายกฎเกณฑ์แต่ในขณะเดียวกันเขาก็แสดงเมริกที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นสะท้อนความอ่อนแอทางอารมณ์และความรู้สึกผิดเกี่ยวกับการตายของเพื่อนสนิทกูสรวมถึงความสัมพันธ์ซับซ้อนกับรูสเตอร์ลูกชายของกูส นอกจากนี้ครูซยังทำหลายฉากผาดโผนเองทำให้ทุกฉากบินมีความสมจริงและน่าตื่นเต้นการเตรียมร่างกายและการฝึกบินของเขาทำให้การแสดงออกมาสมบูรณ์แบบผสมผสานความสามารถความเสี่ยงและเสน่ห์ของเมริกอย่างลงตัว สอง ไมลส์ เทลเลอร์ในบทแบรดลีย์ รูสเตอร์ แบรดชอว์ ไมลส์ เทลเลอร์รับบทแบรดลีย์ รูสเตอร์ แบรดชอว์ลูกชายของนิก กูส แบรดชอว์รูสเตอร์เป็นตัวละครที่ซับซ้อนที่สุดตัวหนึ่งของภาพยนตร์ความสัมพันธ์ของเขากับเมริกเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางอารมณ์เขาเป็นตัวแทนของนักบินรุ่นใหม่แต่ก็สะท้อนถึงอดีตที่เมริกยังแบกรับอยู่ งานของเทเลอร์เน้นไปที่การถ่ายทอดความรู้สึกทั้งความโกรธความเคารพและความต้องการที่จะปรองดองต่อเมริกตั้งแต่ฉากแรกผู้ชมจะเห็นความขัดแย้งภายในใจของรูสเทอร์ระหว่างความปรารถนาที่จะพิสูจน์ความสามารถของตัวเองและความโกรธต่อการตัดสินใจของเมริกที่ส่งผลต่อชีวิตและเส้นทางอาชีพของเขาเทเลอร์ถ่ายทอดความตึงเครียดนี้อย่างละเอียดทำให้ผู้ชมเข้าใจและรู้สึกถึงความซับซ้อนของตัวละคร ในฉากบินรุสเธอแสดงทักษะความมุ่งมั่นและความกล้าหาญเผชิญกับความเสี่ยงสูงตลอดจนสะท้อนการเรียนรู้และอิทธิพลจากเมริการแสดงของเทเลอร์สร้างสมดุลระหว่างฉากแอคชั่นและดราม่าทำให้เขาเป็นแกนกลางของเรื่องราว สาม เจนนิเฟอร์ คอนเนลลีในบทเพเนโลพี เพนนี เบนจามิน เจนนิเฟอร์ คอนเนลลีรับบทเพเนโลพี เพนนี เบนจามินอดีตคนรักของเมริกและเป็นตัวเชื่อมกับชีวิตนอกการบินเพนนีเป็นเจ้าของบาร์ใกล้ฐานทัพเรือและเป็นตัวแทนของความมั่นคงและอิสระทางอารมณ์ที่เมริกหลีกเลี่ยงมาตลอดหลายสิบปี คอนเนลลีถ่ายทอดตัวละครนี้ด้วยความอบอุ่นและความเป็นผู้ใหญ่แสดงให้เห็นว่าเพนนีไม่ใช่เพียงผู้ให้กำลังใจทางอารมณ์แต่ยังท้าทายเมริกให้เผชิญกับความรู้สึกของตัวเองและเปิดใจรับความสัมพันธ์มนุษย์เพนนีไม่ใช่ผู้หญิงที่คอยสนับสนุนอย่างเดียวแต่มีบุคลิกและอิสระของตัวเองคอนเนลลีถ่ายทอดความสัมพันธ์ของเธอกับเมริกตั้งแต่ความอยากรู้ใจกันจนถึงความรักที่ลึกซึ้ง บทบาทของเธอสำคัญในการสร้างสมดุลให้ฉากบินและดราม่าทางทหารมอบช่วงเวลาแห่งความสงบอารมณ์ขันและความเป็นมนุษย์ท่ามกลางฉากแอคชั่นคอนเนลลีเพิ่มมิติทางอารมณ์ให้กับเรื่องราวแสดงให้เห็นว่าเมริกไม่ใช่แค่ฮีโร่นักบินแต่ยังเป็นผู้ชายที่สามารถรักและถูกรักได้ สี่ จอห์นแฮมในบทเวสลีย์เมรันทีไซโคลน จอห์นแฮมรับบทเวสลีย์เมรันทีไซโคลนเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพเรือที่เป็นตัวแทนของอำนาจและมุมมองทางสถาบันในเรื่องตัวละครของเขาจริงจังทิพรอบคอบและบางครั้งก็เข้มงวดเป็นตัวตรงข้ามกับเมริกที่มีนิสัยกบฏและเสี่ยง งานของแฮมเน้นไปที่การแสดงความตึงเครียดระหว่างความจำเป็นในการปฏิบัติตามคำสั่งกับการยอมรับคุณค่าของเมริกในฐานะนักบินและผู้นำตลอดทั้งเรื่องไซโคลนทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนว่าการตัดสินใจทางทหารมีผลลัพธ์จริงแฮมถ่ายทอดบทบาทอย่างมีน้ำหนักแสดงทั้งความเด็ดขาดและช่วงเวลาที่เปิดใจยอมรับเมริกและทีมของเขา ห้า เวลคิเมอร์ในบททอม เอสเมนทสันสไค เวลคิเมอร์กลับมารับบททอม เอสเมนคสันไซคู่แข่งเก่าและเพื่อนของเมริกจากท็อปกันภาคแรกในภาคนี้เอสเมนเป็นอดีตนายพลที่มีปัญหาสุขภาพตัวละครของเขาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางศีลธรรมและเป็นสัญลักษณ์ของเวลาที่ผ่านไปและประสบการณ์ การแสดงของคิเมอร์มีความละเอียดอ่อนและเต็มไปด้วยอารมณ์การปรากฏตัวของเขาเพิ่มน้ำหนักให้กับเรื่องราวแสดงให้เห็นว่าความแข่งขันในวัยเยาว์สามารถเปลี่ยนเป็นความเคารพและมิตรภาพเอสเมนเป็นผู้ให้คำแนะนำและสนับสนุนเมริกสะท้อนธีมหลักของเรื่องคือมรดกมิตรภาพและการปรองดองกับอดีต หก เกนพาในบทเจค แฮงเมนเซริเซน เกนพารับบทเจค แฮงเมนเซริเซนนักบินหนุ่มที่มีความมั่นใจสูงมีทักษะและสะท้อนเมริกในวัยหนุ่มแฮงเมนเพิ่มความมีชีวิตชีวาอารมณ์ขันและการแข่งขันในกลุ่มนักบิน งานของพ่อแสดงให้เห็นความหยิ่งคะนงและความกระตือรือร้นของนักบินหนุ่มในระหว่างการฝึกและภารกิจแห่งมันเติบโตจากความมั่นใจในตัวเองไปสู่การเป็นสมาชิกทีมที่รับผิดชอบเรียนรู้จากประสบการณ์และการนำของเมริกตัวละครของเขาเป็นความต่างที่สำคัญแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เมริกสอนสะท้อนต่อรุ่นใหม่และตัวเองก็เผชิญความท้าทาย เจ็ด ลูอิส พูเมอร์ในบทโรเบิร์ต บ๊อบ ตัวละครสนับสนุน ลูอิส พูมันรับบทนักบินรุ่นใหม่อีกคนแม้บทบาทรองแต่สะท้อนความหลากหลายทั้งทักษะและบุคลิกภาพพูมันถ่ายทอดความเป็นมนุษย์และความสมจริงแสดงให้เห็นว่าทุกนักบินต้องเผชิญความกลัวและเรียนรู้การทำงานเป็นทีมภายใต้แรงกดดันสูง แปด มอนิคา บาบาโรในบทเนทอเชอร์ ฟีนิกซ์ เทรส มอนิคา บาบาโรรับบทเนทอเชอร์ ฟีนิกซ์ เทรสหนึ่งในนักบินหญิงไม่กี่คนในกลุ่มฟีนิกซ์ฉลาดมุ่งมั่นและมีทักษะสูงการปรากฏตัวของเธอทำลายอคติและเติมเต็มความหลากหลายทางเพศในกองทัพ การแสดงของบาบาโรน่าประทับใจแสดงตัวละครที่มีความแข็งแกร่งความกล้าและความละเอียดอ่อนฟีนิกซ์ไม่ใช่เพียงผู้ช่วยในฉากบินแต่เข้าร่วมในทุกฉากเสี่ยงสูงและเป็นตัวอย่างของความเป็นผู้นำและความสามารถทางเทคนิคนักแสดงหญิงสามารถถ่ายทอดความเข้มแข็งอารมณ์และความเห็นใจทำให้ตัวละครมีมิติ เก้า ชาสพาเนลในบทโอมิรอนเทวอลล็อก ชาสพาเนลรับบทโอมิรอนเทวอลล็อกเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีกคนที่เป็นตัวแทนของกลยุทธ์และนโยบายทหารเขาจริงจังมุ่งเน้นผลลัพธ์และความปลอดภัยของนักบินเป็นตัวตรงข้ามกับความกล้าหาญส่วนบุคคลของเมริก พาเนลถ่ายทอดความเด็ดขาดและความเข้มงวดแสดงให้เห็นว่าลำดับชั้นและกลยุทธ์มีความสำคัญต่อการวางแผนและปฏิบัติภารกิจตัวละครของเขาเพิ่มความตึงเครียดและย้ำเตือนว่าการตัดสินใจทุกครั้งส่งผลต่อชีวิตของนักบินและความสำเร็จของปฏิบัติการ สิบ นักแสดงคนอื่นๆ นักแสดงที่เหลือประกอบด้วยนักบินรุ่นใหม่และทีมสนับสนุนที่ช่วยเติมเต็มเรื่องราวด้วยทักษะบุคลิกภาพและมุมมองที่หลากหลายพวกเขาช่วยแสดงความซับซ้อนของการทำงานเป็นทีมความกดดันของการฝึกฝนสุดโหดและความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์เสี่ยงชีวิตแม้บางคนจะมีเวลาในจอน้อยแต่บทบาทของพวกเขาเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้ภารกิจและเรื่องราวสมจริงและทรงอารมณ์ พลวัตของนักแสดงและบทบาทต่อเรื่องราว ความสำเร็จของท็อปกัน แมริกไม่ได้อยู่ที่ฉากบินเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการที่นักแสดงแต่ละคนสร้างมิติทางอารมณ์และเสริมเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแมริกและรูสเทอร์เป็นหัวใจของเรื่องขณะที่ความสัมพันธ์กับเพนนีช่วยสร้างสมดุลและมนุษยธรรมเมสเมินและไซโคลนแสดงถึงความฉลาดและอำนาจแห่งเมินและฟีนิกซ์แสดงถึงความกระตือรือร้นความสามารถและการเติบโตของรุ่นใหม่ นักบินรุ่นใหม่แต่ละคนสะท้อนด้านต่างๆของมรดกเมริกเช่นความกล้าหาญความเสี่ยงและการเรียนรู้จากอดีตนักแสดงสามารถถ่ายทอดเรื่องนี้ได้อย่างสมจริงทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความตึงเครียดความกดดันและความผูกพันระหว่างทีมฉากบินตื่นเต้นแต่ช่วงเวลาที่ตัวละครโต้ตอบกันคือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวตราตรึงและเต็มไปด้วยอารมณ์ สรุปแล้วนักแสดงของท็อปกัน มาริกผสมผสานประสบการณ์ความสามารถและเคมีที่ลงตัวทำให้ภาพยนตร์เป็นทั้งบทสรรเสริญภาคแรกและเรื่องราวที่สมบูรณ์แบบมีทั้งแอคชั่นดราม่ามรดกและความสัมพันธ์ของมนุษย์ ในตอนจบมาเวอริกพบสมดุลใหม่ในชีวิตของตนเองเขาไม่ละทิ้งการบินแต่เริ่มยอมรับการเปลี่ยนแปลงและความสัมพันธ์กับผู้อื่นมากขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับรูสเตอร์ได้รับการฟื้นฟูบนพื้นฐานของความเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกันภาพยนตร์จบลงด้วยมาเวอริกที่สงบกับอดีตให้เกียรติความทรงจำของกูสและยอมรับบทบาทของตนในฐานะครูและตำนานที่ยังมีชีวิตของการบินทหารเรือ ตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องท็อปกัน มาริกสร้างโทนเรื่องที่ผสมผสานความเคารพต่อภาคแรกกับเรื่องราวร่วมสมัยเมริกหลีกเลี่ยงการเลื่อนตำแหน่งในกองทัพเพื่อยังคงบินต่อไปท้าทายกฎเกณฑ์และค้นหาความตื่นเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาตั้งแต่วัยหนุ่มการตัดสินใจนี้สะท้อนความขัดแย้งหลักของภาพยนตร์ ระหว่างหน้าที่ความทะเยอทะยานส่วนตัวและความหลงใหลในการบินการกำกับภาพสามารถจับทั้งความยิ่งใหญ่ของฉากบินและความใกล้ชิดของตัวละครได้อย่างสมดุลซึ่งถือเป็นความท้าทายสำหรับภาพยนตร์แอคชั่นยุคใหม่ โครงเรื่องและการพัฒนา เรื่องราวเริ่มต้นโดยเน้นมาริกในมุมที่เป็นมนุษย์มากขึ้นเขาไม่ใช่แค่ผู้กล้าในอากาศแต่ยังเป็นครูฝึกสำหรับนักบินรุ่นใหม่กองทัพเรือมอบหมายให้เขาฝึกนักบินกลุ่มหนึ่งเพื่อทำภารกิจที่แทบเป็นไปไม่ได้ในกลุ่มนี้มีแบรดลีย์ รูสเทอร์ แบรดชอลูกชายของเพื่อนสนิทกูสที่เสียชีวิตในภาคแรกความสัมพันธ์ทางอารมณ์นี้กลายเป็นแกนหลักของเรื่องแสดงถึงความรู้สึกผิดการปรองดองและความรับผิดชอบต่อรุ่นต่อไป การฝึกของนักบินผสมผสานความตึงเครียดการแข่งขันและความเป็นเพื่อนฉากแต่ละฉากทั้งบนฐานทัพและในอากาศเต็มไปด้วยดราม่าและอารมณ์ภาพยนตร์ใช้เวลาแสดงการเตรียมตัวที่เข้มข้นความยากลำบากของการบินและความเสี่ยงที่แท้จริงของแต่ละภารกิจความเอาใจใส่ในรายละเอียดนี้สร้างความสมจริงซึ่งหาได้ยากในภาพยนตร์แอคชั่นการบินสมัยใหม่นอกจากนี้การโต้ตอบระหว่างเมริกกับนักบินรุ่นใหม่ทำให้สามารถสำรวจธีมความเชื่อใจความเคารพและความสำคัญของการเรียนรู้จากอดีตโดยไม่ทำผิดซ้ำฉากไคลแม็กซ์เป็นภารกิจเสี่ยงสูงที่ต้องใช้ทักษะความร่วมมือและความกล้าหาญสูงสุดการกำกับสามารถถ่ายทอดความตึงเครียดและอันตรายได้อย่างยอดเยี่ยมทุกการบินทุกการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์และทุกช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนทำให้ผู้ชมลุ้นจนตัวเกร็งภาพยนตร์หลีกเลี่ยงการพึ่งพาเอฟเฟกต์มากเกินไปเน้นความสมจริงของการบินทำให้แต่ละฉากมีพลังทางอารมณ์สูง ตัวละครและการแสดง ความสำเร็จของภาพยนตร์ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของนักแสดงทอม ครูซในบทเมริกนำเสนอการแสดงที่ผสมผสานเสน่ห์ความอ่อนแอและความเป็นผู้นำการแสดงของเขาทำให้ผู้ชมสัมผัสความขัดแย้งภายในตัวละครความรู้สึกผิดต่อการเสียชีวิตของกูความห่วงใยต่อรูสเฮอร์และความหลงใหลในการบินครูแสดงให้เห็นว่าเมริกเติบโตขึ้นแต่ยังคงแก่นแท้ของความกล้าและความท้าทาย ไมลส์ เทลเลอร์ในบทรูสเทอร์ถ่ายทอดความลึกทางอารมณ์ตัวละครของเขาเป็นตัวแทนของรุ่นใหม่และความท้าทายของการแบกรับมรดกเทเลอร์แสดงให้เห็นความตึงเครียดระหว่างความต้องการพิสูจน์ตนเองและความจำเป็นในการปรองดองกับอดีตความสัมพันธ์ระหว่างครูและเทเลอร์น่าเชื่อถือทุกฉากร่วมกันสะท้อนทั้งความขัดแย้งความเคารพและความรักทำให้เป็นแกนดราม่าหลักของเรื่อง เจนนิเฟอร์ คอนเนลลีในบทเพเนโลพี เพนนี เบนจามินช่วยสร้างสมดุลทางอารมณ์เพนนีเป็นตัวแทนของชีวิตนอกเครื่องบินความมั่นคงความรักและความเป็นมนุษย์การแสดงของคอนเนลลีรวมความอบอุ่นและความเป็นผู้ใหญ่แสดงให้เห็นว่าตัวละครของเธอไม่ใช่แค่ผู้ให้กำลังใจแต่ยังท้าทายเมริกให้เผชิญความรู้สึกและเปิดใจรับความสัมพันธ์เพนนีป้องกันไม่ให้เนื้อเรื่องเน้นแต่ฉากแอคชั่นเพียงอย่างเดียวมอบช่วงเวลาที่มีอารมณ์ขันความสงบและความคิด เวอร์คีเมื่อกลับมารับบทเดสมอนด์คู่แข่งเก่าของเมริกบทบาทของเขาไม่เพียงสร้างความคิดถึงแต่ยังเสริมบทบาทของที่ปรึกษาและผู้ให้คำแนะนำความสัมพันธ์ระหว่างเอสมอนด์และเมริกแสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งในวัยเยาว์สามารถเปลี่ยนเป็นความเคารพและมิตรภาพการปรากฏตัวของทีมเมอร์เพิ่มน้ำหนักทางอารมณ์และย้ำถึงธีมมรดกของเรื่อง เจนพาในบทแห่งเมินและมอนิคาบาบาโรในบทฟีนิกซ์เป็นตัวแทนนักบินรุ่นใหม่พออผสมผสานอารมณ์ขันความแข่งขันและความกล้าหาญบาบาโรแสดงถึงความแข็งแกร่งความฉลาดและความมุ่งมั่นตัวละครทั้งสองช่วยให้สำรวจความสัมพันธ์ระหว่างประสบการณ์ของเมริกกับพลังของรุ่นใหม่แสดงให้เห็นว่าความเป็นผู้นำและการเรียนรู้ร่วมกันสำคัญในสถานการณ์เสี่ยงสูง จอห์นแฮนในบทเวซีเมรันทีไซโคลนและชาสพาเนลในบทอมิรอนเทวล็อกเป็นตัวแทนของอำนาจและมุมมองเชิงสถาบันตัวละครของพวกเขาสร้างสมดุลให้กับเรื่องเตือนให้รู้ว่าการตัดสินใจมีผลลัพธ์และความกล้าหาญต้องควบคู่กับวินัยและกลยุทธ์การโต้ตอบระหว่างผู้บังคับบัญชาและเมริกเพิ่มความตึงเครียดและลึกซึ้งให้กับเรื่อง การกำกับและการผลิต โจเซฟ โคสกีผู้กำกับภาพยนตร์นี้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการผสมผสานแอคชั่นและอารมณ์ภาพของฉากบินน่าประทับใจทุกการเคลื่อนไหวทุกมุมกล้องและทุกช็อตแสดงให้เห็นความเร็วอันตรายและความตื่นเต้นการผลิตใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนตั้งแต่การฝึกนักแสดงไปจนถึงความสมจริงของเครื่องบินทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริง ดนตรีประกอบแม้บางครั้งไม่เด่นมากนักแต่ช่วยเพิ่มอารมณ์ให้กับเรื่องราวฉากตึงเครียดถูกเสริมด้วยเสียงดนตรีที่เพิ่มความตื่นเต้นขณะที่ฉากสงบช่วยให้ผู้ชมเชื่อมโยงกับตัวละครการออกแบบเสียงโดดเด่นมากเสียงเครื่องบินการสื่อสารระหว่างนักบินและเอฟเฟกต์ของการบินทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบิน ธีมและข้อความสำคัญ ท็อปกัน มาริกสำรวจหลายธีมที่ลึกซึ้งเกินกว่าการแอคชั่นมรดกเป็นจุดศูนย์กลางการกระทำของคนรุ่นหนึ่งส่งผลต่อรุ่นต่อไปอย่างไรการเรียนรู้จากประสบการณ์สามารถชี้นำรุ่นใหม่ได้อย่างไรและความผิดพลาดในอดีตสามารถปรับปรุงในปัจจุบันได้อย่างไรภาพยนตร์ยังสำรวจความกล้าหาญและความเสี่ยงแสดงให้เห็นว่าความเป็นฮีโร่ไม่ได้วัดจากความกล้าทางร่างกายเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบและการเสียสละ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครก็สำคัญเช่นกันเมริกและรูสเธอแสดงถึงความปรองดองความรับผิดชอบและความเชื่อใจเมริกและเพนนีแสดงถึงความรักความมั่นคงและความเป็นมนุษย์ความสัมพันธ์ระหว่างนักบินเผยให้เห็นความเป็นเพื่อนความซื่อสัตย์และความร่วมมือที่เกิดขึ้นในสถานการณ์สุดโหด อีกธีมหนึ่งคือความตึงเครียดระหว่างประเพณีกับนวัตกรรมเมริกแสดงถึงประสบการณ์และสัญชาตญาณที่สั่งสมมาหลายปีในขณะที่นักบินรุ่นใหม่แสดงความกล้าความสามารถทางเทคนิคและมุมมองใหม่ภาพยนตร์แสดงให้เห็นว่าสองสิ่งนี้จำเป็นต่อความสำเร็จโดยเฉพาะในสถานการณ์เสี่ยงสูง แอคชั่นและฉากบิน ความสำเร็จอย่างหนึ่งของท็อปกัน มาริกคือความสมจริงและความตระการตาของฉากบินภาพยนตร์เลือกใช้การบินจริงและผาดโผนโดยนักแสดงและนักบินมืออาชีพแทนการพึ่งพาเอฟเฟกต์คอมพิวเตอร์ฉากแต่ละฉากทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงอันตรายจริงทำให้ความตื่นเต้นและความลุ้นระทึกมีพลังสูง ฉากศึกบินเข้มข้นและเต็มไปด้วยอารมณ์ผู้ชมสัมผัสได้ถึงแรงกดดันการแข่งขันระหว่างนักบิน และความจำเป็นในการตัดสินใจอย่างแม่นยำภารกิจสุดท้ายเป็นจุดไคลแม็กซ์ที่ผสมผสานแอคชั่นกลยุทธ์และอารมณ์แสดงให้เห็นทั้งทักษะความเชื่อใจและความเป็นผู้นำ ความคิดถึงอดีตและความทันสมัย ภาพยนตร์สร้างสมดุลระหว่างความคิดถึงอดีตและความทันสมัยแฟนๆ ภาคแรกจะพบอ้างอิงและฉากที่สร้างความคิดถึงแต่มาริกไม่ได้พึ่งแต่ความคิดถึง มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เหตุการณ์ร่วมสมัยและความขัดแย้งลึกซึ้งทำให้เรื่องราวมีความเกี่ยวข้องกับผู้ชมรุ่นใหม่โดยไม่เสียจิตวิญญาณเดิม บทสรุป ท็อปกัน มาริกเป็นตัวอย่างว่าภาคต่อสามารถเกินความคาดหวังได้ด้วยการผสมผสานแอคชั่นอารมณ์และเรื่องราวลึกภาพยนตร์สามารถจับแก่นของภาคแรกได้ขณะเดียวกันสำรวจธีมสากลเช่นมรดกความรับผิดชอบความกล้าหาญและการปรองดองนักแสดงทุกคนสร้างความสมจริงและมิติให้กับตัวละครการกำกับสามารถผสมผสานความตื่นเต้นและอารมณ์ในทุกฉาก ภาพยนตร์ไม่ใช่แค่ความบันเทิงตา แต่ยังเป็นเรื่องราวมนุษย์ที่เชื่อมโยงผู้ชมทุกวัยเป็นงานที่เฉลิมฉลองมิตรภาพความรักความหลงใหลในการบิน และความสำคัญของการเรียนรู้จากอดีตเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าสรุปแล้วท็อปกัน มาริกเป็นประสบการณ์การชมที่น่าตื่นเต้นซาบซึ้งและยืนยาวในความทรงจำสร้างสถานะของมาริกให้เป็นหนึ่งในตัวละครที่โดดเด่นที่สุดของภาพยนตร์สมัยใหม่ ท็อปกัน มาริกภาคต่อที่ทุกคนรอคอยของภาพยนตร์คลาสสิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ไม่เพียงแต่สร้างความประทับ